ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย เกือบสองตัวโลสบายดี มื้อนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการตึกเบ็ดซิงหลิวหรือว่าเบ็ดฟิชเนาะ มีอุปกรณ์สะเหลา เราจะเอาไปออยปลาเนาะเอาไปฝังสะเหลาไว้แล้วก็ตึก มีอุปกรณ์เครื่องเบ็ดต่างๆเราเตรียมมาเนาะ ใส่มาคนเดียวมื้อนี้เป็นจั่งใดก็ไปพบพ้อกันอยู่บ่อนตึกเบ็ดบ่อนหาปลาเลยเนาะสิมีเครื่องบรุงตุงนังพี่น้องเอ้ยเครื่องอะไรทำไมเยอะแยะโอ้มีดแขวนเอวใส่หมวกปานปานคาราบาวเลยเนาะ ว้าวพี่น้อง บ่อนตึกเบ็ดสดสวย งดงามธรรมชาติ สุดยอดลมพัดวีวอนวีวี เย็นสบายพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้ชมธรรมชาติ อ้อมรอบ ภูผาป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาไม้โคนพี่น้องไปเอาไม้โคนมาห้อง เฮ็ดบ่อนนั่งก่อน อู้ยสมนักแท้น้อไม้โคนเจ็บเอว โอ้ อันนี้ก็แม่นกระเป๋า สะเหลาเนาะ เฮาใส่สะเหลาอยู่ในแล้วก็เสือกมัดเอามาหินมัดใส่พี่น้อง เอามีดแทงแทงแทงจุกจุก ให้มันเป็นหูเนาะเพื่อให้ปลามันจอกินได้ กินสะเหลาอยู่ในเนาะ โอเคเดี๋ยวมันเนี่ย เอาสิมาโยนลงน้ำเลย หนึ่งสองสามต้ม บาดนี้เอาใส่ก็สิมัดเสือกไว้เนาะ มัดเสือกไว้กับกระตอไม้ ตกสิ่งเดียวนี่คนจีนเขาเจ้าบ่ให้ปากบ่ให้นั่นเนาะ อยู่เป็นมิตรเงียบๆใส่สมาธิปลามันเข้ามันบ่ตื่น สอกไม้มาปักคันเบ็ดก่อนบัดนี้ บ่อนสิวางคันเบ็ด วางกระสังปลาลงไปก่อน ปลายังบ่ได้ก็อย่า เฮ็ดเอามันเอาโศกเอามัน เตรียมกระตองไว้ตักปลาบัดนี้นะ อืมเรียบร้อยกระตองก็ ก่อนอื่นเนาะสิมาใส่ตุ่ม ปลาหน่อยก่อน ใส่ตุ่มดักปลาหน่อย สองอันพี่น้อง บางเทื่อบ่ได้ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยมื้อกินเนาะ มันจังบ่แห้ว โอเคเอาไปใส่ตุ่มปลาน้อยกันเลย อยู่ในนี่เอาใส่ก็สิใส่ ห้ำอ่อนสะเหลา ไปใส่กันเลยพี่น้อง ลงไปโอ้ยสมาเป็นตะมืนแท้เนาะสั่นขึ้นเอาผากลิงนี่ ซอกเบิ่ง บอนเหมาะสม เอาเอาบนนี้แหละ ต้มลงไป มัดไว้เนาะพี่น้อง มันสิไหล ไปใส่ต่อกันเลยพี่น้องหลังที่สอง เบิ่ง บอนสิมัดแน่ ตัวนี้จะถิ่มลงไปเลิกๆก่อน ปึ้ม ลงไปแล้ว ถ้าอยากให้มันจมดีก็เอาบะหินใส่ในมันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง โอเคเรียบร้อย ไปไปเริ่มตึกเบ็ดกันต่อ ไปแปลงเครื่องอุปกรณ์ตึกเบ็ดก่อนบัดนี้ อืมคันซิ่งดิวนี่ มีคันเดียวนี่แหละงามๆคันหมาน พี่น้องเอ้ย ปลอมมัน อืม มื้อนั้นฟ้าวแห้งน่ะเกี่ยวเอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้เกี่ยวใส่ เครื่องมัน คือสิยุ่งเบิดอะ เป็นหยังใจเย็นๆเอาปอมใส่ ปอมเสียบใส่ก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่ง ธรรมศาสตร์อีกเนาะ อ่าถอดออกไปถอดโยดถอดถอด อืม อืม เรียบร้อยบาดนี้ โอเคห้าเมตรสี่สิบความยาวเนาะ ของเบ็ดซิงดิว ตกซิงดิวนี่จะเฮียนสูตรนำคนจีนเนาะ การต่อเบ็ดการวางเบ็ด การใส่เหยื่อผสมอาหาร โอเคพอผ่านมาอาศัยเคยไปตึกเบ็ดนำคนจีนเนาะ เลยศึกษาแล้วก็ หลักเฮียนรู้ นำเขา ผม อืม โยนไปแล้วพี่น้องเอ้ยรอรุ่นฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้ สิบ่ได้กังคันห่มซะบ่บัดนี้ ปกติการฝังสะเหลาเนี่ยเนาะพี่น้องเขาจะฝังไว้คืนหนึ่งก่อนแล้วจึงมาตก มื้อที่สองมันจึงมาตกเบิ่งว่าปลาเข้าบ่เข้าเนาะแต่ว่าเอาใส่ฝังแล้วตกเลย แต่ก็เข้าอยู่แต่มันเข้าบ่หลายเทื่อตอนเช้าพุ่นน่ะพี่น้องมันเข้าดีตอนนี้ทีมลงไปก็มิดเงียบเนาะปลาก็บ่กินเบ็ดพอดีผู้สาวเขามาหาลัวหาฟืนฟันปกปกปักปักอยู่นี่แห้งนั่นเนาะคือสิได้อยู่บ่มื้อนี้
บ่เป็นหยังถ่ายบ่ได้ปลาก็ถ่ายเอาผู้สาวผู้สาวกินข้าวปลาเป็นตาแซ่บอยู่กินหลายเป็นตาแซ่บแท้มีแต่ผู้งามๆเบิด
โอ้เขากินข้าวบ่แซ่บเจ้าให้กิน
กินข้าวบ่แซ่บอีกโอ้โห
มากินน้ำกันนะ
เอออะไรเลยกินแล้วกินแต่ข้าวก็ออกมาครับนี่ออกกระโตะมาละใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเกือบสองตัวโล
ลุ้นกันพี่น้องสิ่งที่เริ่มทำงานแล้วบัดนี้เฮ็ดเรียบร้อยติดแล้วพี่น้องเอ้ยจิ้วจิ้วจิ้วเลยนี่โอเคเขาก็ต้องสิไปไสมึงบัดนี้ปลดก่อนโอ้ยเนาะขั้นกระตองนี่สมันยาวแท้เนาะโอ้สายสวยพี่น้องเอ้ยสายสวยโอเคเก็บเก็บเก็บใส่กระสังก่อนเนี่ยเอาเอามาเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกโอ้โอเคอยู่ปลาใหญ่ก็พอได้กินพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดทุกขั้นทุกตอนเนาะเดี๋ยวได้มาดุนปลาหน่อยเฮามายามปลาหน่อยก็พอได้กินอยู่โอเคพอได้ไปมกไปมกไปอ้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแกงก็แซ่บออมนะพี่น้องมกใส่ใบตองนี่แซ่บโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพบกันใหม่